รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการประชุม บริกส์ นะครับที่เพิ่งสิ้นสุดลงที่เมืองกัวนะครับทางตะวันตกของประเทศอินเดียนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ บริกส์ ประกอบด้วยมหาอำนาจของประเทศเกิดใหม่ที่รวมตัวกันนะครับอันประกอบด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและเซาท์แอฟริกานะครับประชุมสิ้นสุดลงระหว่างวันที่สิบห้าแล้วก็วันที่สิบหกที่ผ่านมาวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าการประชุมนี้มีการวางโครงสร้างหรือว่ามีทิศทางอย่างไรที่จะมีอิทธิพลต่อการเมืองเศรษฐกิจและก็ระบบการเงินโลกนะครับที่น่าสนใจนะครับมีตัวแทนของกลุ่ม บิมเซก นะครับหรือว่าความร่วมมือหลายหลากสาขาทางวิชาการเศรษฐหรือและเศรษฐกิจนะครับประกอบด้วยตัวแทนจากบังคลาเทศศรีลังกาอินเดียเมียนมาเนปาลภูฏานและประเทศไทยด้วยนะครับรวมเจ็ดประเทศนะครับโดยเริ่มพิธีเปิดเนี่ยนายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียเนี่ยเริ่มต้นกล่าวแสดงความไว้อาลัยนะครับต่อความสูญเสียนะครับครั้งใหญ่นะครับของชาวไทยอันเนื่องมาจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับคุณวัชราฮะมีประเด็นที่แหลมคมหรือว่าประเด็นที่ใหญ่ออกมาจากการประชุมบริกส์อย่างไรนะฮะแต่อยากจะให้คุณวัชราเริ่มก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะ follow ตามครับ
ค่ะก็มีหลายๆประเด็นด้วยกันนะคะคุณทนงแต่ที่สำคัญเนี่ยที่ผู้นำของจีนแล้วก็อินเดียคือนายคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็นายนเรนทราโมดีเนี่ยออกมาประกาศว่าจะช่วยกันผลักดันเนี่ยให้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นศตวรรษแห่งเอเชียโอ้อันนี้น่าสนใจเพราะว่าทั้งสองประเทศนี้ก็เรียกว่าเป็นมหาอำนาจเนี่ยทางด้านของเอ่อ พลเมืองที่มีจำนวนมหาศาลเลยนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นความสิ่งที่บริกส์ประชุมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความท้าทายเหมือนกันเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าสมาชิกในกลุ่มบริกส์เองเนี่ยคือบราซิลรัสเซียนะคะแล้วก็รวมไปถึงแอฟริกาใต้เนี่ยเศรษฐกิจค่อนข้างจะถดถอยแล้วก็ดูเหมือนมีข่าวแพร่ๆออกมาเหมือนกันว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยอาจจะลดการคาดการณ์ของเศรษฐกิจทั้งสามประเทศนี้เนี่ยลงไปอีกหลังจากที่เจอมาแล้ว สองสาม ปีนะคะเอ่อแต่ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยกลับบอกว่านี่คือความท้าทายที่ว่าเอ่อสมาชิกในกลุ่มบริกส์เนี่ยโดยเฉพาะจีนเนี่ยจะร่วมมือกับอินเดียเนี่ยในการที่จะ ผลักดันกลุ่มบริกส์เนี่ยให้เข้มแข็งต่อไปแข็งแกร่งต่อไปเนี่ยได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมี หลายๆอย่างที่บริกส์เนี่ย ถูกจับตามองเหมือนกันว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะเหมือนกับการประชุมกระชับความสัมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเหมือนกับที่ จี เซเว่น คือกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเจ็ดประเทศที่มีสหรัฐมีอังกฤษมีแคนาดามีเยอรมันมีฝรั่งเศสมีญี่ปุ่นแล้วก็มีอิตาลีเนี่ย ในทำนองแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าทางซีกทางตะวันตกเนี่ยผู้นำกลุ่ม จี เจ็ด เนี่ยก็หลายประเทศที่อยู่ในภาวะที่ถดถอยเหมือนกันแต่ว่ากลุ่มบริกส์เนี่ยพยายามจะฟื้นฟูขึ้นมานะคะหลายๆประเด็นเนี่ยเรียกว่า ถูกสื่อตะวันตกเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าบริกส์อาจจะ ออกมา combat กับปัญหาเศรษฐกิจโลกและก็การเงินโลกเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่านะคะ สิ่งที่ท้าทายเนี่ยปรากฏว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกอย่างนี้บอกว่า เศรษฐกิจโลกและการเงินโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะบางเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่นักว่า จะเกิดวิกฤตเนี่ยเกิดขึ้นครั้งใหม่หรือเปล่านะคะจากความเปราะบางอันนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีหลายๆประเด็นที่ ที่กลุ่มบริกส์เนี่ย นำเสนอในหลักการขึ้นมาว่าจะร่วมกันในเรื่องของเอ่อขจัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาษีที่จะเป็นอุปสรรคของการค้าการลงทุนระหว่างกันนะคะรวมถึงเรื่องของเอ่อสิทธิเป็นสิ่งที่เป็นการกีดกันนะคะในเรื่องของการค้าการลงทุนระหว่างบริกส์ด้วยนะคะที่สำคัญก็คือว่าจะยังมีการผลักดันให้มีการก่อตั้งกองทุนสำหรับที่จะลงทุนในสาธารณูสาธารณูปโภคสาธารณูปการขั้นพื้นฐานแล้วก็ประเด็นอีกสำคัญอันหนึ่งที่เราเคยคุยกันมาตลอดเลยว่ากลุ่มบริกส์เนี่ยอยากจะจัดกระบวนแถวในระบบการเงินของตัวเองเพราะฉะนั้น ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มบริกส์เองเนี่ยถูก สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือของทางตะวันตกหลายหลายแห่งเนี่ย มองในแง่ของระบบการเงินที่มีปัญหา แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยที่ถูก downgrade ลงมา เพราะฉะนั้นกลุ่มบริกส์เนี่ยจะร่วมมือกันจัดตั้ง Credit Rating Agency ใหม่ เพื่อที่จะทำให้โลกเนี่ยหมายถึงว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ยได้รับรู้สถานภาพที่เป็นจริงของกลุ่มบริกส์มากขึ้นค่ะคุณทนง
ครับ น่าสนใจนะครับที่ นายกรัฐมนตรีของ อินเดียนะครับนาเรนทราโมดีเนี่ยพยายามที่จะใช้ เวทีประชุม บริกส์ Summit ครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะ ประณามปากีสถาน คู่รักคู่แค้นเลยนะครับหลังจากที่มี หลังจากที่อินเดียเนี่ยเจอภัยก่อการร้ายนะครับ ยูรินะครับในในช่วง ที่ผ่านมา โดยที่ทางอินเดียเนี่ย ชี้หน้าเลยนะครับต่อว่าปากีสถานเนี่ย เป็นแหล่งเพาะนะครับการก่อการร้ายเพราะฉะนั้นในเวทีประชุม บริกส์ Summit ครั้งนี้เนี่ยทางอินเดียเนี่ยพยายามที่จะ โน้มน้าวหรือว่าชักชวนให้ผู้นำบริกส์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นประเทศ จากรัสเซียหรือว่าจากจีนนะครับให้คล้อยตาม ในแถลงการณ์นะครับของทางบริกส์เนี่ยให้มีการ ประณามปากีสถานว่าเป็นสปอนเซอร์ใหญ่นะครับของ การก่อการร้ายนะครับโดยที่ นายกรัฐมนตรีโมดีเนี่ยใช้คำพูดนี้ครับว่าปากีสถานเป็น mothership of terrorism นะครับ mothership of terrorism แปลว่า เป็นแหม ผมแปลภาษาไทยไม่ถูกนะแต่ว่าเป็นโคตรโคตรของการก่อการร้ายว่างั้นเถอะนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะทาง รัสเซียผู้นำรัสเซียนะครับนายวลาดิเมียร์ปูตินรวมทั้งผู้นำของจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับที่จะใช้เวทีบริกส์เนี่ยนะฮะไป โจมตีปากีสถานเพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ่งจะทำให้ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยซึ่งขณะนี้ กำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนำโดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยอ่อนแอลงไปอีก
ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าทาง รัสเซียกับทางด้านจีนเนี่ยมีสัมพันธ์กับปากีสถานค่อนข้างที่จะดี ในเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทหารทางจีนเองก่อนหน้านี้มีการประกาศลงทุน หลายหมื่นล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเลยนะครับในโครงสร้างพื้นฐานของปากีสถาน รัสเซียก็มีการร่วมซ้อมรบหรือว่าร่วมมือทางด้านการทหารกับทางด้านปากีสถานเพราะว่าปากีสถานเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ใกล้ชิดกับอัฟกานิสถานนะฮะ อยู่ใน ภูมิภาค เอเชียที่เชื่อมโยงกันกับตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทั้งทางจีนหรือว่า รัสเซียเนี่ย ไม่ต้องการนะครับที่จะไปผิดใจกับปากีสถานแต่ในทางตรงข้ามต้องการที่จะเป็นพันธมิตรที่ดีระหว่างกันผิดกับอินเดียนะครับที่อินเดียกับปากีสถานเนี่ยมีเรื่องมีราวกันตลอดเวลาระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเพราะว่าขัดแย้งกันใน ดินแดนแคชเมียร์นะครับทางตอนเหนือของ ของอินเดียนะครับ จึง มีเรื่องระหองระแหงกันเคยมีการทำสงครามกันจนถึงขณะนี้ ความขัดแย้งกันเนี่ยกลับปะทุกลับมาใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากมีการ โจมตีการก่อการร้ายซึ่งทางอินเดียกล่าวหาว่าปากีสถาน ส่งการก่อการร้ายข้ามพรมแดนเข้ามานะครับ เพื่อที่จะทำร้ายอินเดียนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งใน ไฮไลท์นะครับของเวทีประชุมของบริกส์ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างที่คุณวัชราพูดของบริกส์นี่ไม่เหมือนกับของกลุ่ม จี เจ็ด นะ กลุ่มจี
ค่ะ
เจ็ด เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเอกภาพ มองเห็นหนทางร่วมกันนะครับเอ่อเวลาจะดำเนินนโยบายอะไรโดยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้นำ แต่ว่าของกลุ่มบริกส์แล้วเนี่ยเรายังไม่เห็นผู้นำ เอ่อจ่าฝูงที่ชัดเจนนะครับในกลุ่มบริกส์แล้วจะบอกว่ารัสเซียเป็นจ่าฝูงก็ไม่ได้จะบอกว่าจีน เป็นจ่าฝูงก็ไม่เชิงนะฮะเอ่อสองประเทศนี้นะฮะเอ่อทั้งนี้เนื่องจากว่า อย่างที่บอกครับบริกส์เนี่ยยังมีความอ่อนแอยังมีความเปราะบางอยู่ ทาง ประเทศบราซิลเนี่ยเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำนายมิเชลทีเมอร์เพิ่งขึ้นจะมานะครับหลังจากที่นาง รูเซฟนะครับถูก ปฏิวัติ รัฐประหารผ่านทางรัฐสภาเนี่ย ตกกระป๋องไปนะครับ แล้วก็ การเมืองในบราซิลนี่ยัง ไม่นิ่งนะครับ ส่วนเซาท์แอฟริกาก็มีปัญหาเรื่องทางด้าน เศรษฐกิจเนี่ยล้มลุกคลุกคลานอยู่ยังไม่ไม่มั่นคง ส่วนจีนเองเนี่ยมีปัญหากับสหรัฐอเมริกาหนักมากเลยนะครับเรื่องทางด้านความมั่นคงในเวลานี้ไม่ต้องพูดถึงรัสเซียที่ถูกสหรัฐอเมริกา sanction นะฮะมีแต่อินเดียประเทศเดียวเท่านั้นเองที่ยังคงมีอัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจที่สูงที่สุดในโลกเลยคุณวัชราประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า
ค่ะ
สูงกว่าสูงกว่าสูงกว่าจีนอีก และก็อินเดียเนี่ย ได้รับการตอบสนองจากมหาอำนาจต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะจากรัสเซียจีนหรือว่าจากทางด้านสหรัฐอเมริกาที่ต้องการที่จะมาเอาใจเพราะว่าอินเดียเนี่ยเป็นประเทศยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ในภูมิภาคเอเชียใต้ถ้าอินเดียพลิกเข้าข้างใด ข้างนั้นเนี่ยจะได้เปรียบอย่างมากในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในช่วงเวลานี้ครับคุณวัชรา
เมื่อสักครู่ที่คุณทนงพูดถึงเรื่องปัญหาระหว่างอินเดียกับปากีสถานเนี่ยค่อนข้างเป็นประเด็นที่อ่อนไหว ทีนี้มันก็มีประเด็นที่ซ่อนอยู่ในกลุ่มบริกส์ที่มีการประชุมซึ่งคุณทนงพูดไปถึงก่อนหน้านี้บ้างแล้ว ก็คือการประชุมของกลุ่มประเทศที่อยู่ทางเอเชียใต้แล้วก็ที่ค่อนมาทางตะวันออกเฉียงใต้ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าประเด็นเนี่ยเรื่องของอ่าวเบงกอลเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มประเทศในอ่าวเบงกอลเนี่ยซึ่งเป็นจุดเล็กๆอันหนึ่งเนี่ยถูก หยิบยกขึ้นมาในเวทีบริกส์เหมือนกันที่จะมีความร่วมมือกัน ในเรื่องของการค้าเนี่ยมากขึ้น คุณทนงไม่สังเกตหรอคะว่าองซานซูจีเนี่ยซึ่งเป็น ผู้นำของพม่าในขณะนี้เนี่ยก็ได้ถูกเชิญเข้าไปร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย
ครับ
นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเมียนมานี่ก็เป็นจุดสนใจของกลุ่มบริกส์อยู่เหมือนกันโดยเฉพาะทั้งทั้งทั้งจีนแล้วก็ทั้งรัสเซียแล้วก็ทั้งอินเดียด้วยเหมือนกันปรากฏว่ากลุ่มเบงกอลนี้เนี่ยมีสมาชิกเนี่ย ที่ประกอบด้วยเมียนมานะคะที่เมื่อกี้มีการพูดถึงเนี่ยบังคลาเทศอินเดียภูฏานศรีลังกา เนปาลแล้วก็ไทยแต่ว่ารู้สึกของไทยนี้ผู้นำเราจะไม่ได้ไปเพราะว่า ติดภารกิจนะคะในการที่จะ ในการปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้อยู่นะคะ ที่จุดนี้เนี่ยจะความสำคัญจะพัฒนาไปยังไงเนี่ย เราคงต้องสนใจใกล้ชิดเหมือนกันเพราะว่าเราคือหนึ่งในสมาชิกของอ่าวเบงกอลแต่ว่ามาหันดูทางกลุ่มบริกส์นะคุณทนงนอกจากเรื่องของการเมืองเรื่องของการก่อการร้ายที่คุณทนงพูดถึงเนี่ย ประเด็นรู้สึกจะเน้นไปที่เรื่องของเศรษฐกิจซะส่วนใหญ่นะคะกลุ่มบริกส์เองเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีปัญหาหลายๆประเทศเจอเศรษฐกิจที่ถดถอยเนี่ยแต่ว่าเขามองไปข้างหน้าเขาไม่มองย้อนหลังแล้วคุณทนงตอนนี้ก็มองไปข้างหน้าว่าสิ่งที่เขากำลังจะต่อสู้และท้าทายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเขามองไปถึงเรื่องการเชื่อมโยงของเอ่อ ตลาดการเงินระบบการเงินของเขาเนี่ยเข้าไปโดยตรงเนี่ยในใน City of London เลยนะคะผ่านเข้าไปทางยุโรปเลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะรัสเซียเนี่ยสนใจมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการยกระดับ การพัฒนาไฮเทคของกลุ่มบริกส์เองนะคะโดยมีการ โดยที่ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเสนอว่าเรื่องของไฮเทคเนี่ยเป็นเรื่องที่บริกส์เนี่ยมองข้ามไม่ได้ถ้าเผื่อจะตามให้ให้ทัน นะคะทางทางตะวันตกเนี่ยทางบริกส์เนี่ยต้องต้องเร่งมือในการปรับตัวเรื่องนี้เหมือนกันเพราะนี่คือ วาระที่เขาพูดพูดกันนะคะในกลุ่มบริกส์ผู้นำของบริกส์ในการประชุมครั้งนี้ แต่ทีนี้เนี่ยพอมามองดู ว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มบริกส์เนี่ยกำลังมีข้อได้เปรียบหรือข้อเสียเปรียบอะไรกับ ซีกโลกตะวันตกในขณะนี้คุณทนง เศรษฐกิจของกลุ่มบริกส์เนี่ยอาจจะ อาจจะมีบ้างที่ถดถอยแต่ว่าจีนและอินเดียเนี่ยยังคงยืนอยู่ได้จีนปรากฏว่าเศรษฐกิจในขณะนี้เนี่ยเขาค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะว่าเดือนล่าสุดเนี่ยโตขึ้นไปถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้แต่ละเดือนเนี่ยก็โตมาบางบางเดือนเนี่ยโตไปต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าเขาเชื่อว่าด้วย การที่ผู้นำจีนเนี่ยต้องการที่จะรักษา ระบบอัตราการเติบโตเนี่ยไม่ให้ลดลงไปมากกว่านี้ก็น่าจะยังพยุงอยู่ระหว่าง หกจุดสี่ จนถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ธนาคารกลางของจีนเนี่ยที่จะต้อง ทำก็คืออะไรก็คือพยายามที่จะอัดฉีดเงินเนี่ยให้อยู่ในระบบของการปล่อยสินเชื่อเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยตกประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านหยวนเนี่ยถือว่าเป็นเงินที่ไม่น้อยเลยนะและนี่ก็เป็นเรื่องที่ถูกจับตามองว่านี่คือจุดอ่อนของจีนหรือเปล่าว่าถึงแม้จะประคองเศรษฐกิจเนี่ยให้เติบโตได้แต่ว่าจีนกำลังประสบปัญหาเรื่องของระบบการเงินที่เป็นฟองสบู่เหมือนกับที่ชาติตะวันตกเขาทำอยู่หรือเปล่านะคะก็คือ คิว อี เหมือนกับคนอื่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นประเด็นนี้คุณทนงเชื่อว่าคิดว่ายังไงคะว่าจีนเนี่ยเดินมาเดินมาเนี่ยมีความเสี่ยงอันตรายหรือเปล่ากับ ตลาดสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นเดือนละ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านหยวนแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้คือทางจีนเนี่ยพยายามที่จะ รักษาเศรษฐกิจของตัวเองเนี่ยให้เดินหน้าต่อไปนะครับจีนเนี่ย ต้องการให้เกิดเสถียรภาพขึ้นนะฮะมีการอัดเม็ดเงิน เข้าไปนะครับในตลาดเครดิตนะครับเพื่อที่จะประคองพร้อมกับ นะครับนโยบายอย่างหนึ่งก็คือการ ลดค่าเงินหยวนก็ค่อยลดค่าเงินหยวนลงไปนะครับล่าสุดมาเนี่ย ต่ำกว่าระดับ หก จุดเจ็ด หยวนต่อดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ช่วงที่เราพูดคุยกันคุณวัชราประมาณ หกจุดสอง ใช่ไหม หายไปค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกันนะครับการประคับประคอง เศรษฐกิจของจีนในช่วงนี้ทั้งนี้เนื่องจากว่านะครับฟองสบู่ของทางด้านเศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะผมว่ามันแตกแล้ว นะฮะ ทำให้จีนเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งออกได้เหมือนเดิมในขณะที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการปล่อยเครดิตเนี่ยมากจนเกินไปทั้งภาคอุตสาหกรรมนะครับและก็รวมทั้งในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับรวมทั้งมีการเก็งกำไรในตลาดหุ้นเนี่ยใน ในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ ตอนนี้ในจีนมีปัญหาว่า ไม่มีเงินเพียงพอนะครับไป ชำระหนี้ในเมื่อไม่มีปัญหาไม่มี เงินพอในการชำระหนี้จะทำยังไงก็ต้องมีการ ยืดอายุของเครดิตต่อไปนะครับเหมือนช่วงสมัยต้มยำกุ้งนะครับที่ เศรษฐกิจประเทศไทยเรามีปัญหานะครับแต่ว่านั้นไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาพื้นฐานนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจีนเป็นยักษ์ใหญ่ เป็นมังกรนะครับถึงแม้ว่า เลือดเนี่ยจะไหลซิบๆก็คงไม่ต้องการแสดงอาการนะครับไม่ให้ใครเห็นว่าตัวเองเนี่ยอาบเลือด แต่ว่านะครับการอาบเลือดของจีนไม่ใช่ว่าเป็นประเทศเดียวนะที่เป็นนะฮะเราไปดูสหภาพยุโรปไปดูสหรัฐอเมริกาไปดูญี่ปุ่น ทุกประเทศเนี่ยอาบเลือดกันทั้งนั้นแต่เขามีวิธีการแก้ไขปัญหาหรือว่ามีการ เบี่ยงประเด็นปัญหาที่แตกต่างกันนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีธนาคารกลาง ของตัวเองที่ทำหน้าที่เป็นธนาคารกลางของโลกด้วยเนื่องจากว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เป็น เงินสกุลหลักของโลกทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถที่จะกลบปัญหาหนี้ของตัวเองกลบปัญหาความไม่สามารถการความ ไร้ความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมของตัวเองเนี่ยได้ดีกว่า ประเทศอื่นๆนะครับส่วนประเทศอื่นๆที่ยังคงต้องใช้ดอลลาร์เป็น reserve อยู่เนี่ย จะมีปัญหากันทั่วหน้าเพราะฉะนั้นเอง ทางจีนเองเนี่ยคงต้องการนะครับที่จะสลัดออกจากอิทธิพลของดอลลาร์สลัดออกจากอิทธิพลของสหรัฐอเมริกาเนี่ย จึงมีการดำเนินนโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสายไหมไม่ว่าจะเป็นเวที บริกส์ นี่แหละนะฮะ มีการผลักดัน New Development Bank ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ปล่อยกู้นะครับโครงการหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานในภูมิภาคเอเชียนี้โดยที่ทาง บริกส์ เองจะเดิน เกมเศรษฐกิจของตัวเองไม่ต้องพึ่งพาตะวันตกหรือว่าตัดขาดจากโลกตะวันตกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ที่สำคัญแล้วก็จะมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงนะครับ ที่จะตามมาจะทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเด็ดเดี่ยวนะครับของทางด้านจีนนะครับเพราะว่า ผมอ่านข่าวมาล่าสุดมาเนี่ยก็เห็นว่าทั้งจีนเองซาอุดิอาระเบียและประเทศต่างๆทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้ทยอยขายพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับคุณวชิราดั้มออกไปเยอะมากเลยนะฮะเป็นรวมกันเป็นแสนล้านเลยทีเดียวนะครับที่เห็นว่า ประเทศต่างๆทั้งหลายที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่าเป็นการลงทุนที่บอกว่าเป็น safe haven เนี่ยขณะนี้ถังแตกกัน ประการแรกนะครับประการที่สองอาจจะไม่ค่อยมั่นใจนะครับเรื่องเรื่องนโยบายทางด้านการเงินของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง
ค่ะ
ฤดู การหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีโค้งสุดท้ายอย่างนี้นี่จึงออกตัวกันนะตามๆกันครับ
ค่ะพอดีได้อ่านข่าวที่คุณทนงพูดถึงเหมือนกันว่าจีนกับซาอุดิอาระเบียเนี่ย มีการขาย พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย รวมๆกันแล้วก็บอกว่าในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเลยนะคะจนถึงเดือนกันยายนที่ ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าทั้งจีนและซาอุดิเนี่ยมีการขายไปเนี่ยถึง สาม แสนสี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง สิบสอง เดือนเท่านั้นเอง
โอ้โห
แล้วก็จำนวนพันธบัตรถือครองของจีนเนี่ยที่เคยสูงสุดเนี่ย
เยอะจริงๆ
เอ่อ เมื่อปี สองพันสิบสี่ หรือ สองพันสิบสาม เนี่ยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย เอ่อ แค่ล่าสุดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะคะส่วนซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็มีการขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกไป
อืม
แล้วก็ปรับ ปรับ เอ่อ การลงทุนเนี่ยมาเป็น มีเดียมเทอมซะส่วนใหญ่แล้ว แล้วจำนวนที่ลดลงเนี่ยดูเหมือนจะไม่มาก แต่ก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้มีหลักประกันว่าแล้วซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะมีการขายต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้จะเป็นหลักหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่ามันมีการขายอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ ห้าหก เดือนล่าสุดนี้ขายทุกเดือนคุณทนง
อืม
นะคะ ทีนี้มันก็เลย มามองว่า เอ่อ จริงๆแล้วจีนขายออกไปเนี่ย ขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเป็นกลยุทธ์ เอ่อ หรือเป็นยุทธศาสตร์ทางด้านการเงินของจีนหรือเปล่า แต่ว่าซาอุดิอาระเบียตอนนี้เนี่ยปรากฏว่ามีการบ่งบอกเหมือนกันถึงปัญหาฐานะทางการคลังปัญหาถึงระบบธนาคารของซาอุดิอาระเบีย แล้วล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าเอ่อธนาคารกลางของซาอุดิอาระเบียเนี่ยอัดฉีดเงินเข้าไประยะสั้นเพื่อที่จะเลี้ยงระบบธนาคารของเขาเนี่ย ห้าพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐปรากฏว่าเอาไม่อยู่ เพราะว่า อินเตอร์แบงก์ ใน ในซาอุดิอาระเบียเนี่ยพุ่งขึ้นจาก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นไปถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นขึ้นทีเดียวเนี่ยหลายเท่าตัวแบบนี้นี่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าแล้วซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะ รับมือกับมันยังไงนะคะในขณะที่ยังขาดดุลทางการคลังอยู่ถึง
อืม
สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในขณะนี้ เมื่อกี้คุณทนงพูดถึงเรื่องของ
อืม
เอ่อ ที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยอาบเลือด แต่จริงๆแล้วก็คงเป็นการพูดถึงเรื่องของการเงินที่ท่วมโลกอยู่ทุกวันนี้ เพราะมีการอัดฉีดเงินเม็ด คิว อี เข้ามามหาศาลเหลือเกิน บลูมเบิร์กมีการรายงานล่าสุดอย่างนี้คุณทนงบอกว่า สิบ ธนาคารกลางใหญ่ของโลกเนี่ยมีการอัดฉีดเงินเข้า มีการคืออัดฉีดเงินของตัวเอง แล้วก็ทำให้ balance sheet ของตัวเองเนี่ยพองโตออกมาเนี่ยถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ปรากฏว่าในจำนวนนี้เนี่ยเขายกตัวอย่างมานะคะว่า จีนนี่ไม่ย่อยเลยเหมือนกันคุณทนง
อืม
ใช้เงินเนี่ยถึง ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ
โอ้โห
Federal Reserve เนี่ย สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์นะคะ บี โอ เจ สี่จุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ อี ซี บี ธนาคารกลางของยุโรป สามจุดเก้า ล้านล้าน ที ทำไมแยกออกมาให้ชัดอย่างนี้ก็คือว่า สาม ธนาคารกลางทางซีกตะวันตกก็คือ Fed บี โอ เจ อี ซี บี รวมกันแล้วเนี่ย สิบ สามจุดแปด ล้านล้าน เพราะนี่คือความร่วมมือกันที่จะอัดฉีดเงินเพื่อที่จะพยุงวิกฤตของซีกตะวันตกหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ต้องจับตาดูว่าแล้วเม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยจะดำเนินต่อไปยังไง ส่วนธนาคารกลางอื่นๆนะคะของ ธนาคารกลางอื่นๆเนี่ยมีการอัดฉีดเงินเข้ามาเนี่ย รวมกันแล้ว หกจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ รวมแล้วก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
อืม แหม
ฟังตัวเลขแล้วน่ากลัวไหม
ก็ฟังตัวเลขนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนายอลันกรีนสแปนนะครับหรือว่า ลุงปู่อลันเนี่ยเตือนไว้แล้วนะฮะว่า มันเป็นหัวเชื้อของเงินเฟ้อที่จะตามมาเป็นไปไม่ได้เลยนะครับว่าการอัดเม็ดเงิน เข้าไปในระบบมากมายขณะนี้เนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดเงินเฟ้อ นะครับในอนาคตนะครับทั้งๆที่ พวกนายธนาคารกลางขณะนี้เนี่ยบอกว่าตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจกำลังเจอภาวะเงินฝืดอยู่ ต้องต่อสู้เงินฝืด ด้วยการอัดเม็ดเงินมหาศาลเข้าไปนะครับแต่ว่าเงินที่เข้าไปในระบบเนี่ย มันยังถูกล็อกไว้อยู่นะครับโดยที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านบัญชีธนาคารกลางพิมพ์เงินเข้าไป ซื้อทรัพย์สินของพวกแบงก์อะไรต่างๆทั้งหลาย แบงก์ โดยที่ไม่ต้องพูดง่ายว่าแบงก์ก็เปลี่ยนบัญชีจากที่ตัวเองเคยถือทรัพย์สินนั้นก็ขายให้กับแบงก์ชาติไปนะครับแล้วตัวเองก็ได้เงินนั้นเพื่อที่จะ เอาเงินนั้นเนี่ยไปเก็งกำไรหรือว่าไปลงทุนด้านอื่นๆแต่ว่าไม่เอาเม็ดเงินนั้นไปปล่อยกู้หรือลงทุนนะครับถ้าหากว่าเอาเม็ดเงินนั้นไปปล่อยกู้เพิ่มเครดิตเนี่ยจะก่อให้เกิดเงินเฟ้อมหาศาลอาจจะมีการเตรียมกันก็ได้นะครับระหว่างพวก ธนาคารพาณิชย์กับ พวกธนาคารกลางว่าเอาเล่นเกมอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าอุ้ม ระบบธนาคาร ให้อยู่ก่อนนะฮะและก็ให้ธนาคารเนี่ยใช้เม็ดเงินนี้ไปอุ้ม ตลาดหุ้น หรือว่าตลาดทุนเนี่ย ให้อยู่ก่อนก็เป็นการแม่เล่นเกม การเงินกันซึ่งทางด้านจีนเองเนี่ยก็ดูออกในเมื่อโลกตะวันตกก็อุ้ม ทางจีนก็อุ้มบ้างเพราะฉะนั้นเองก็ต้องดูดูดูว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยใครจะอุ้มได้นานกว่ากันนะครับในกลุ่มประเทศบริก
พอดีเวลาเราหมดพอดีค่ะคุณทนง
ครับในกลุ่มประเทศบริกส์เนี่ยมีแต่จีนประเทศเดียวนะครับที่เจอปัญหา bubble ทางอินเดียยังไม่เจอทางรัสเซียเนี่ย ไม่รู้จะยังไงนะครับถูก sanction จนแทบที่จะไม่เหลืออะไรแล้วบราซิลก็กำลัง ล้มลุกคลุกคลานอยู่นะกำลังพยายามขายทรัพย์สินของชาติออกไปนะครับในเรื่อง privatization ส่วนเซาท์แอฟริกาก็ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรที่สำคัญครับ สำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย